เกร็ดความรู้ประจำวัน
ดนตรีเบื้องและจินตนาพระเพียร เริ่มต้นวันใหม่ ด้วยความรู้ใหม่ สาระน่ารู้ที่คอยช่วยเราเรียนรู้ทุกวันไม่หยุดยั้ง เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นสาระน่ารู้ประจำวัน ช่วยเราเติบโต ไม่หยุดยั้ง เรียนรู้ทุกวันด้วยใจเปิดกว้าง สาระน่ารู้ประจำวัน เรียนรู้เกี่ยวกับโรคเบาหวานและวิธีการป้องกัน เรียนรู้เกี่ยวกับพืชสมุนไพรและคุณสมบัติที่มี สาระน่ารู้ประจำวัน ช่วยเราเติบโต ไม่หยุดยั้ง เรียนรู้ทุกวันด้วยใจเปิดกว้าง สาระน่ารู้ประจำวัน เรียนรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีที่ทันสมัย เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่มีค่า สาระน่ารู้ประจำวัน ช่วยเราเติบโต ไม่หยุดยั้ง เรียนรู้ทุกวันด้วยใจเปิดกว้าง สาระน่ารู้ประจำวัน เรียนรู้ทุกวันด้วยใจเปิดกว้าง สาระน่ารู้ประจำวัน ช่วยเราเติบโตไม่หยุดยั้งสู่อนาคตที่ดีขึ้น
4 เหตุผลทำไมประเทศไทยปีนี้หนาวมากกว่าทุกปี ประเทศไทยปีนี้หนาวมาก เป็นคำถามอยู่ในใจใครหลายๆคน ว่าทำไมประเทศไทยปีนี้หนาวมากกว่าทุกปี มาไขข้อสงสัยกันค่ะคำตอบจากซันทิขาชอชอหรือ ดอนสนธิคชวัฒน์นักวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ ชมรมนักวิชาการสิ่งแวดล้อมไทย ได้ออกมาโพสต์เผยสาเหตุว่าทำไมประเทศไทยถึงหนาวกว่าปกติ 4 เหตุผลทำไมประเทศไทยปีนี้หนาวมากกว่าทุกปี 1. ปีนี้ประเทศจีนมีอุณหภูมิหนาวเย็นที่สุดในรอบ 30 ปี โดยในปลายเดือนธันวาคม 2567 มีอุณหภูมิถึง 53 องศาเซลเซียสที่เมืองโม่เหอในมณฑลต้าซิงอันหลินซึ่งเป็นเมืองที่อยู่เหนือสุดของประเทศจีน รวมทั้งมีหิมะตกหนักเกือบทั้งประเทศ อากาศที่หนาวเย็นสุดขั้วดังกล่าว เป็นผลมาจากปรากฏการณ์ Polar Vortex คล้ายกับที่เคยเกิดขึ้นที่ประเทศอเมริกา โดยมวลอากาศเย็นได้แผ่ขยายลงมาจากขั้วโลกเหนือลงมาจนถึงประเทศจีนทำให้ประเทศจีนเกิดอากาศหนาวเย็นสุดขั้ว 2 Polar Vortex หรือลมที่พัดวนอยู่ขั้วโลกโดยมีลักษณะเป็นแถบความเย็นจัดในบริเวณขั้วโลกใต้และขั้วโลกเหนือ และจะมีกระแสลม หรือ Polar Jet Stream พัดจากทิศตะวันตกสู่ทิศตะวันออกพัดหมุนขวางกั้นไว้ระหว่างอากาศเย็นจากขั้วโลกและอากาศอุ่นของเขตร้อน หรือเป็นเสมือนกำแพงลมขวางกั้นไม่ให้อากาศเย็นแผ่ลงมาสู่พื้นที่อื่นๆ อย่างไรก็ตามการที่ปีนี้โลกร้อนขึ้นมากกว่า 1.5 องศาเซลเซียสก่อนยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม จึงทำให้เกิดอากาศแบบสุดขั้ว ฤดูหนาวก็หนาวมากสุด ฤดูร้อนก็ร้อนสุด อุณหภูมิของโลกที่สูงขึ้นทำให้ Polar Vortex ที่ขั้วโลกเหนืออ่อนกำลังลง มวลอากาศสุขุนจึงเคลื่อนตัวไปทางเหนือกดให้กระแสลม Polar Jet Stream เบี่ยงทิศทางออกจากเส้นทางปกติทำให้แถบ Polar Vortex ได้แผ่ขยายลงมายังทางตอนใต้จนถึงประเทศจีนทำให้ประเทศจีนมีอากาศหนาวเย็นสุดขั้วดังกล่าว 3. การที่ประเทศจีนมีอากาศหนาวมากสุดในรอบ 30 ปี จึงทำให้เกิดมวลความกดอากาศสูงกำลังแรง หรือมวลอากาศเย็นจัดแผ่ขยายลงมายังประเทศทางใต้ใกล้กับเส้นศูนย์สูตรโดยเฉพาะประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความกดอากาศสูงกำลังแรงดังกล่าว มีมวลอากาศค่อนข้างหนาแน่น และเป็นอากาศแห้งได้แผ่ลงมากดทับและปกคลุมอากาศเหนือประเทศไทย และประเทศใกล้เคียงนำพาความหนาวเย็นพัดลงมาเป็นระลอกระลอกทำให้ประเทศไทยมีอากาศหนาวเย็นมากกว่าปกติ และหนาวนานกว่าปีก่อนก่อน 4 ความกดอากาศสูงที่กดทับประเทศไทยดังกล่าวทำให้เกิดอากาศปิดหรือมีลักษณะคล้ายฝาชีครอบแหล่งกำเนิดมลพิษต่างๆที่ปล่อยฝุ่น PM 2.5 มาถูกอากาศเย็นหรือมวลความกดอากาศสูงครอบไว้จึงเกิดปัญหาฝุ่น PM 2.5 มีค่าสูงขึ้นจนเกินเกณฑ์มาตรฐานที่จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพของประชาชน รวมทั้งยังทำให้เชื้อไวรัสเจริญเติบโตได้ดี ก่อให้เกิดโรคไข้หวัดไข้หวัดใหญ่ โรคปอดบวม โรคปอดอักเสบได้ ขอขอบคุณซันที่ขาชอช้าประเทศไทยช้าประเทศไทยช้าอุณหภูมิช้าอุณหภูมิช้าจีนช้าจีนช้า Polar Vortex Polar Vortex โลกร้อนช้าโลก 10 อันดับผลไม้รถเข็น ชนิดไหนแคลอรี่เท่าไหร่ ควรกินอะไร อะไรกินได้แต่อย่าเยอะ ผลไม้รถเข็น เป็นของว่างที่หาซื้อง่าย ราคาประหยัด และยังอุดมไปด้วยวิตามิน แร่ธาตุ และใยอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายอีกด้วย ผลไม้แต่ละชนิดที่พบเห็นตามรถเข็นนั้นล้วนมีคุณค่าทางอาหารที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งจะช่วยให้ร่างกายได้รับสารอาหารครบถ้วน แล้วทราบหรือไม่ว่าผลไม้ในรถเข็นแต่ละชนิดให้พลังงาน และมีปริมาณแคลอรี่เท่าไรกันบ้าง 10 ผลไม้รถเข็นแคลอรี่เท่าไรกันบ้าง 1 ฝรั่ง 100 กรัม 68.1 กิโลแคลอรี่ 2 แก้วมังกร 100 กรัม 66 กิโลแคลอรี่ 3 มะละกอดิบ 100 กรัม 60 กิโลแคลอรี่ 4 แอปเปิ้ล 100 กรัม 52.1 กิโลแคลอรี่ 5 สับปะรด 100 กรัม 50 กิโลแคลอรี่ 6 มะละกอ 100 กรัม 43 กิโลแคลอรี่ 7 มันแก้วดิบ 100 กรัม 38 กิโลแคลอรี่ 8 แคนตาลูป 100 กรัม 33.7 กิโลแคลอรี่ 9 แตงโม 100 กรัม 30.4 กิโลแคลอรี่ 10 ชมพู่ 100 กรัม 25 กิโลแคลอรี่ 5 วิธีเลือกผลไม้รสเข็นอย่างไรให้ปลอดภัยผลไม้รสเข็นกับ 4 ข้อควรระวัง ดูให้ดีก่อนซื้อ โรคหลอดเลือดสมองจากความเครียด ความเสี่ยงอันตรายถึงชีวิตของวัยทำงาน วัยทำงาน นับเป็นวันที่สะสมความเครียดเอาไว้สูง จากปัญหาในชีวิต และการทำงานที่หนักหน่วงตลอดทั้งวัน ซึ่งเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดสมอง สโตรกภาวะฉุกเฉินที่อันตรายถึงชีวิต เผยสัญญาณต้องระวัง โรคหลอดเลือดสมอง สโตรกภาวะฉุกเฉินที่อันตรายถึงชีวิต และสามารถเกิดขึ้นได้ในทุกเพศทุกวัย ในปัจจุบันคนวัยทำงานต้องเผชิญกับความท้าทาย และปัญหาของชีวิตในหลาย ๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาชีวิตส่วนตัว ปัญหาในที่ทำงาน หรือความรับผิดชอบทางการเงิน สิ่งต่าง ๆ เหล่านี้ล้วนก่อให้เกิดความเครียด ในบางท่านอาจจะไม่รู้ตัวแต่ปัญหาเหล่านี้ก็สั่งสมจนเกิดเป็นความเครียดสะสม ซึ่งส่งผลต่อการเพิ่มความเสี่ยงของการเป็นโรคหลอดเลือดในสมองได้ ความเครียดกับโรคหลอดเลือดสมองเกี่ยวกันอย่างไร ความเครียดกับโรคสโตรกมีความเกี่ยวข้องกัน เมื่อร่างกายเผชิญกับความเครียด สมอง และหัวใจจะถูกกระตุ้นให้ทำงานหนัก ฮอร์โมนความเครียด เช่น คอร์ติซอล คอร์ติซอล และอะดรีนาลีน อะดรีนาลีนจะหลั่งออกมา ซึ่งเป็นการตอบสนองของร่างกายตามธรรมชาติ แต่หากมีความเครียดต่อเนื่องเป็นเวลานาน ฮอร์โมนเหล่านี้อาจส่งผลให้ความดันโลหิตสูง และการเต้นของหัวใจผิดปกติ ซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญที่ทำให้เกิดหลอดเลือดตีบหรือแตกได้ ปัจจัยเสี่ยงที่มากับความเครียดในวัยทำงาน ความดันโลหิตสูง ความเครียดทำให้หลอดเลือดบีบตัว ส่งผลให้ความดันโลหิตสูงขึ้น ซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยเสี่ยงหลักของโรคหลอดเลือดสมอง พฤติกรรมเสี่ยงจากการใช้ชีวิต คนที่มีความเครียดสูงมักหันไปพึ่งพา บุหรี่ แอลกอฮอล์ หรืออาหารที่ไม่มีประโยชน์ ซึ่งเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจ และหลอดเลือด การพักผ่อนไม่เพียงพอ ความเครียดอาจทำให้นอนไม่หลับ หรือพักผ่อนได้ไม่เต็มที่ ส่งผลให้ร่างกายอ่อนล้า และขาดสมดุลในการทำงาน โรคอ้วน และไขมันในเลือดสูง ความเครียดอาจกระตุ้นให้รับประทานอาหารมากขึ้น จนทำให้เกิดไขมันสะสมในหลอดเลือด และเพิ่มความเสี่ยงของหลอดเลือดอุดตัน อาการโรคหลอดเลือดสมองที่ต้องระวัง หากคุณหรือคนใกล้ตัวมีอาการดังต่อไปนี้ ควรรีบพบแพทย์ทันที เพราะอาจเป็นสัญญาณของโรคสโตรก ไม่จำเป็นต้องมีครบทั้งหมดทุกอาการ แค่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ถือว่าน่าสงสัยแล้ว และควรรีบเข้ามาพบแพทย์ในทันที ปวดศีรษะรุนแรงฉับพลันแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แขน ขา หรือใบหน้าซีกใดซีกหนึ่งอ่อนแรง อย่างเฉียบพลัน พูดไม่ชัด หรือไม่สามารถพูดได้ ฟังไม่เข้าใจ มีปัญหาด้านการสื่อสาร เวียนศีรษะร่วมกับสูญเสียการทรงตัว หรือเดินเซ ตามัว หรือมองเห็นภาพซ้อน ความเครียดเป็นอีกหนึ่งปัจจัยเสี่ยงสำคัญของโรคหลอดเลือดสมอง การเข้ารับการตรวจคัดกรองโรคหลอดเลือดสมอง เป็นสิ่งที่แนะนำ โดยเฉพาะหากคุณมีปัจจัยเสี่ยงร่วม เช่น ความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน หรือประวัติคนในครอบครัวเป็นโรคหัวใจ แพทย์จะได้วางแผนการป้องกัน และรักษาป้องกันโรคลุกลามได้ ขอบคุณข้อมูลจากโรงพยาบาลพญาไท นวมินทร์ sharp โรคหลอดเลือด sharp โรคหลอดเลือด sharp ความเครียด sharp ความเครียด sharp วัยทำงาน sharp วัยทำงาน sharp สมอง sharp สมอง sharp ภาวะฉุกเฉิน sharp ภาวะฉุกเฉิน sharp สุขภาพ sharp สุขภาพ sharp โรคหลอดเลือดสมอง sharp โรคหลอดเลือดสมอง sharp สโตรก ชาร์ปศัตรู ชาร์ป Health Well Health Well สุขภาพดีคือสมบัติที่ล้ำค่าชาร์ปสุขภาพดีคือสมบัติที่ล้ำ